สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมาขอ อ่าแนะนำนะครับการใช้รถ Toyota Altis สองพันสิบสอง นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับ รุ่นนี้นะครับ ใช้แรงดันน้ำมันนะครับมาในการตั้งวาล์วนะครับ ก็จะทำให้พวกวาล์วอะไรคือเงียบขึ้นนะครับผม รถเบาขึ้นนะครับ แรงเสียดทานของน้ำมันก็จะค่อยๆหายไปกับพวกความร้อนของพวกวาล์วนี่แหละครับ ก็พยายาม ดูน้ำมันเครื่องนะครับ ทุกครั้งนะครับที่ใช้งานนะครับผมถ้าน้ำมันเครื่องมันขาดเราก็ เติมนะครับผมก็จะมีตัววัดให้นะครับ ระดับน้ำมันเครื่องก็จะอยู่ประมาณเกณฑ์มาตรฐานอยู่จุดนี้มันมีสองจุดนะครับจุดต่ำสุดแล้วก็จุดบนสุดนะครับผม แล้วก็พยายามดูอยู่ตลอดนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใช้น้ำมันเครื่องมาเลี้ยงวาล์วนะครับผมจะดันน้ำมันมาเลี้ยงวาล์ว เพื่อที่จะให้น้ำมันเพื่อที่จะให้หลอดวาล์วนะครับ น้ำมันเต็มอยู่ตลอดนะครับผม ก็จะทำให้เครื่องยนต์นิ่มนะครับฟังสบายๆนะครับรุ่นนี้ไม่ต้องใช้คนตั้งวาล์วนะครับผม รุ่นนี้นะครับเหมือนจะเป็นวาล์ว automatic เป็นวาล์วไฟฟ้าอะไรประมาณนั้นนะครับก็ อ่าบอกพี่น้องทุกท่านที่ยังไม่เคยมีรถรุ่นนี้นะครับก็แนะนำนะครับ รุ่นนี้จะใช้เป็นพวกควายจุลระเบิด เป็นของแท้นะครับก็จะใช้ได้นาน นะครับพวกเทียนอะไรประมาณนี้ก็พยายามเปลี่ยนเป็นของแท้เขาเลยกันนะครับก็จะใช้ได้นานถ้าเป็นของถูกก็อาจจะไม่นานนะครับจะทำให้เครื่องยนต์รวนนะครับผมอยู่เรื่อยๆนะครับเหมือนว่า ไฟไม่ค่อยเสถียรนะครับผม ส่วนในด้านของหม้อน้ำนะครับผมรุ่นนี้ <coughs> อ่าส่วนมากที่เจอบ่อยมากที่สุดก็คือเป็นหม้อน้ำตันนะครับผมคือรถที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน อ่าหม้อน้ำตันนะครับแล้วก็จะส่งผลให้ที่อ่าเกจความร้อนขึ้น นะครับก็พยายามเปลี่ยนถ่ายหม้อน้ำ บ่อยๆนะครับประมาณสี่ปี เปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับผม ลูกหนึ่งถ้าเป็นบ้านเราก็อยู่ สองพันสี่ร้อย นะครับ ไม่รวมค่าแรงช่างนะครับผม อ่าถ้าเป็นอยู่ที่กทมเขาอยู่พันกว่าบาทนะครับที่เป็นอะไรพวกของแท็กซี่นะครับ เวลาเติมน้ำมันก็พยายามเติมลงที่ฝาหม้อน้ำให้เต็มนะครับตรงนี้ให้เต็มแล้วก็หม้อพักอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้อ่ารถ ได้นานส่วนรถที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็จะทำให้พวกตาน้ำตันนะครับผมในช่องของระบายหม้อน้ำนะครับมันจะตันอุดตันนะครับเพราะว่ามีตะกอนนะครับผมจะไปปิดก็จะทำให้ความร้อนระบายได้น้อยขึ้นนะครับก็เลยทำให้ มีผลกับเครื่องยนต์นะครับ บางทีขี่ไปแล้วความร้อนขึ้นนะครับมันทำยังไงก็ไม่หายก็ เปลี่ยนหม้อน้ำดูก่อนแล้วก็วาล์วน้ำเปลี่ยนวาล์วน้ำแล้วก็หม้อน้ำดูก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับผมนะ อ่าที่ผมเคยเจอมาบ่อยๆก็ส่วนมากจะเป็นหม้อน้ำตันนะครับ ผมเปลี่ยนก็จบเลยนะครับผมแล้วก็ อ่ากล่อง อี ซี ยู นะครับเวลาจะล้างห้องเครื่องอะไรก็ตามพยายามหาถุงพลาสติกนะครับผมคลุมตัวนี้จะเป็นปัจจัยหลักของเครื่องยนต์เลยนะครับ ในการเชื่อมหรืออะไรก็ตามนะครับผมพยายามถอดกล่อง อี ซี ยู ออกก่อนแล้วก็สามารถเชื่อมได้เลยนะครับผม ทุกวันนี้ การ ทำท่อพักหรืออะไรก็ส่วนมากจะเชื่อมอาร์กอนกันนะครับผม อ่าเชื่อมไฟฟ้าได้ก็พยายามถอดกล่อง อี ซี ยู ทุกครั้งนะบอกช่างเขาด้วยนะครับผมให้เขาถอด นะครับบางช่างเขาก็อาจยังจะไม่รู้นะครับผม บางทีเขาทำแต่งานเขาอาจจะไม่ได้มาดูคลิปดูอะไรนะครับผม ก็ฝากบอกเขานิดหนึ่งนะให้ถอดกล่อง อี ซี ยู ก่อนค่อยเชื่อมนะครับ เพราะว่าเคยมีรถพระอาจารย์อยู่ที่อุดรธานีนะครับเอาไปเปลี่ยนเอาไปทำท่อพักแล้วก็ไม่ถอดเชื่อมไปเชื่อมอาร์กอนนะครับทำให้กล่อง อี ซี ยู พังนะครับ ก็ประมาณเบื้องต้นคร่าวๆนะครับผมก็สำหรับคันนี้ ผมก็ยังขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม พี่น้องท่านใด สนใจนะครับก็ทักมา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจะแบ่งจ่ายก็ได้นะครับผมแบ่งจ่ายก็ได้นะครับ อ่ารถอยู่ที่สุรินทร์นะครับบ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับรถคันนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับผมไม่ใช่รถแท็กซี่ปลดป้าย นะครับไม่ใช่รถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ก็สีผมเก็บให้ทั้งคันเลยนะครับผม แบ่งจ่ายก็ได้สองงวดสามงวดก็ได้นะครับผมนะฮะ เป็นรุ่นตัว G นะครับคันนี้เป็นรถเจ้าของคนเดียว นะครับ <coughs> นี่นะครับ คันนี้ไม่จริงๆอยู่อยู่อยู่ที่สี่แสนกิโลนะครับผม นะครับไม่จริงๆอยู่ที่สี่แสนกิโลผมกออยู่ที่แสนแปดนะครับผมผมกอให้อยู่ที่แสนแปดหมื่นกิโลนะครับ คันนี้นะครับผม สนใจก็โทรมาก็แล้วกันนะครับถ้าพี่น้องสนใจ รถมือเดียวนะครับเป็นรุ่นตัว G นะครับผมคันนี้มีสกิดท้ายมาเก็บงานให้แล้วนะครับหน้าเดิมกระจกเดิมนะครับผมสีสวยนะครับคันนี้ นะครับ นี่นะครับเป็นรถบ้านแท้มือเดียวนะครับผม ป้ายหมวดโยผู้หญิงนะครับนี่นะครับรถบ้านนะครับ แท้ๆเลยจะเป็นประมาณนี้นะครับผม สนใจก็โทรมานะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับผม เบาะ ยังสีสวยอยู่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ กุญแจรีโมทนะครับ คันนี้ภาษีขาดเดือนเดี๋ยวผมต่อให้นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เดี๋ยวต่อภาษีให้นะครับผมระยะไม่ไกลเกินก็ส่งให้ฟรีได้นะครับ สนใจก็โทรมาก็แล้วกันนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้หนึ่งแสนกับสี่พันบาทนะครับผม ยอดจัดตกไปเรื่อยๆถ้าเป็นเต็นท์ใหญ่ๆก็จะได้เยอะอยู่นะครับ อย่าลืมทุกครั้งนะครับพี่น้องก่อนเดินทางนะครับพี่น้องเช็คน้ำมันเครื่องนิดนึงแล้วก็หม้อน้ำนิดนึงนะครับเพื่อความสบายใจในการขับขี่เดินทางไกลนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ